สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่กผบ.คฝ.แจงกมธ.ยันสลายม็อบตามขั้นตอน อมรัตน์สวนเปรี้ยงไม่ตรงข้อเท็จจริงพลตำรวจตรีนครินทร์เข้าแจ้งกมธ.พัฒนาการเมือง ยันปฏิบัติกับม็อบตามข้อกฎหมาย ด้านอมรัตน์สวนไม่ตรงข้อเท็จจริง เปรียบดังโลกคู่ขนาน ชี้สลายการชุมนุมผิดรัฐธรรมนูญ ละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ประชุมคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน มีวาระพิจารณาแนวปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต่อการชุมนุมทางการเมือง โดยกรรมาธิการได้ทำหนังสือเชิญ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้บังคับการอารักขา และควบคุมฝูงชน เข้าชี้แจงและพูดคุย เพื่อหาแนวทางปฏิบัติต่อกลุ่มผู้ชุมนุมโดยไร้ความรุนแรงโดยในวันนี้มีพลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิทย์ ผู้บัญชาการอารักขาและควบคุมฝูงชน และคณะเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ นายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์ สส.เขตบางขุนเทียน พรรคก้าวไกล ในฐานะประธานกรรมาธิการ กล่าวว่าในวันนี้ได้เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้บัญชาการอารักขาและควบคุมฝูงชนเพื่อทราบถึงแนวทางปฏิบัติและเหตุผลที่แท้จริงต่อการเข้าสลายการชุมนุมที่ผ่านมาซึ่งเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญของผู้ชุมนุมที่สามารถพึงกระทำได้ตามระบอบประชาธิปไตยโดยการหารือนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งประชาชนและภาพลักษณ์ของตำรวจเองเนื่องจากทุกครั้งที่มีการชุมนุมของประชาชนมักจะเห็นข่าวความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ชุมนุมหลายครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บไปจนถึงเสียชีวิตทางกรรมาธิการจึงต้องการคำชี้แจงจากทางตำรวจถึงแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ต่อผู้ชุมนุมว่ามีกฎเกณฑ์อย่างไรแต่หลายครั้งกลับไม่ได้รับความร่วมมือและส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้บัญชาการมาชี้แจงเหมือนชัดเจนว่าผบ.ตร.ไม่ต้องการประนีประนอมและไม่แยแสต่อการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนทั้งที่เป็นการใช้สิทธิ์ของเขาที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญขณะที่พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิทย์ผู้บัญชาการอารักขาและควบคุมฝูงชนกล่าวว่าหากเป็นการชุมนุมอย่างสันติโดยปราศจากอาวุธทางเจ้าหน้าที่ก็จะปฏิบัติอย่างเรียบร้อยโดยแบ่งชุดควบคุมฝูงชนประกอบด้วยชุดสีน้ำเงินเป็นชุดปฏิบัติการมีกระสุนยางและชุดสีกากีเป็นชุดภายนอกทำหน้าที่ตรวจค้นอาวุธและในการชุมนุมจะไม่มีการนำอาวุธจริงเข้ามาเด็ดขาดยกตัวอย่างเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน กลุ่มผู้ชุมนุมจะมาชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราจึงจัดตั้งด่านเพื่อตรวจค้นในการบังคับจับกุมและดำเนินคดีตามขั้นตอน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้การอำนวยความสะดวกกับผู้ชุมนุมอย่างเต็มที่ในทุกครั้ง ในการชุมนุมปกติตามรัฐธรรมนูญ เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยตามพรบชุมนุมสาธารณะ และหากเขาใช้สิทธิการชุมนุมโดยไม่ไปละเมิดใคร ก็จะปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมอย่างเรียบร้อย และก่อนการใช้กำลังทุกครั้งจะต้องเจรจา หากผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามข้อเสนอ ก็จะเข้าทำการสลายการชุมนุมตามขั้นตอนในหลายระดับ แต่ก็ต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายที่ผ่านมาเราใช้การปฏิบัติตามพรกฉุกเฉิน ดังนั้นในกรณีสลายการชุมนุม กลุ่มจะนะรักถิ่น ผู้ชุมนุมกีดขวางประตูหนึ่ง คือทำเนียบรัฐบาล โดยในวันนั้นได้มีการเจรจา และผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามมีการเข้าสลายการชุมนุมตามขั้นตอน ซึ่งการกระทำของผู้ชุมนุมผิดตามพรกฉุกเฉิน จึงมีความผิดตามกฎหมายตั้งแต่แรก ทางเจ้าหน้าที่สน.ดุสิตจึงต้องเข้าสลายการชุมนุม พลตำรวจตรีนครินทร์กล่าว ด้านปดิพัทธ์ สันติภาดา สส.พิษณุโลกพรรคก้าวไกล กล่าวว่ากรณีที่ผู้ชี้แจงกล่าวว่ารับทราบสถานการณ์และตัดสินใจจากการข่าว ตนคิดว่าเป็นต้นเหตุนำไปสู่การปฏิบัติที่เกินกว่าเหตุ การข่าวของท่านแบบนี้ที่ว่ามาจากไหน ต่างกับปฏิบัติการ IO หรือไม่ และสิ่งที่อยากฝากเอาไว้คือมีหลายครั้งที่การข่าวแบบที่ท่านอ้างได้สร้างโศกนาฏกรรมขึ้น จึงหวังว่าในอนาคตคงจะไม่นำไปสู่จุดนั้น ขณะที่นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ระบุว่าในฐานะที่เป็นประธานคณะติดตามสถานการณ์ชุมนุมของกมธ.ชุดนี้ ตนได้ติดตามการชุมนุมทุกครั้ง กรณีที่ผู้ชี้แจงได้ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง เปรียบเสมือนเป็นโลกคู่ขนาน ปฏิบัติอย่างสองมาตรฐาน หลายกรณีที่คฝ.สลายการชุมนุมโดยผิดรัฐธรรมนูญด้วยการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งยังกระทำความรุนแรงต่อสื่อมวลชน รวมถึงสตรีและเด็ก จึงขอถามไปยังเจ้าหน้าที่ว่ามีการอบรมกระบวนวิธี การสลายการชุมนุมตามหลักสากลหรือไม่ เพราะเจ้าหน้าที่เองที่ได้กระทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับผู้ชุมนุม ไม่ได้ทำตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ และขอฝากไปยังผู้ชี้แจง ให้มีมนุษยธรรมต่อการปฏิบัติหน้าที่ต่อกลุ่มผู้ชุมนุม ไม่เลือกปฏิบัติทั้งกรณีการชุมนุมของฝั่งผู้สนับสนุนรัฐบาลและฝั่งประชาธิปไตย ด้านนายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่าตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผบก.อคฝ.เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการพัฒนาการเมืองถึงมาตรการควบคุมการชุมนุมและการใช้อาวุธในการสลายการชุมนุม ภารกิจวันนี้ 16 ธันวาคม 64 ในฐานะประธานกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมประชุมพิจารณาแนวทางปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีต่อการชุมนุมทางการเมืองโดยเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้แทนกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนทั้งฝ่ายอำนวยการเข้าร่วมประชุมซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าชี้แจงแทน ผมได้สอบถามตามที่แนวปฏิบัติของรัฐบาลกับแนวปฏิบัติตำรวจต่างกันในสถานการณ์ชุมนุมประกอบกับตัวแทนผู้ชุมนุมได้ยื่นหนังสือร้องเรียนและเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการเมื่อวานนี้ จึงเรียนเชิญหน่วยงานผู้รับผิดชอบต่อการสลายการชุมนุมเข้ามาชี้แจงและทราบถึงแนวปฏิบัติเพื่อจะได้หาทางออกที่เหมาะสมต่อไปพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงว่า ในการปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติยึดถือพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช 2558 แต่ในกรณีที่ประเทศไทยประสบสถานการณ์โควิด -19 และรัฐบาลประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ทางตำรวจจึงใช้พระราชกำหนดฉบับดังกล่าวเป็นหลักเว้นแต่สถานการณ์การระบาดโควิด -19 มีการผ่อนปรนตำรวจจึงเลือกใช้พระราชบัญญัติเกี่ยวกับการชุมนุมนอกจากนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการควบคุมฝูงชนว่าหากมีการชุมนุมผบชน.มอบหมายให้รองผบชน.ฝ่ายความมั่นคงบริหารแทนผบชน.ในกรณีที่มีการชุมนุมหลายจุดผบชน.ขอสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเพิ่มกำลังได้ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ ผู้ชี้แจงยังได้ให้ความเห็นว่าที่ผ่านมามีการฟ้องร้องทางแพ่งเรื่องห้ามใช้แก๊สกระสุนยางในการสลายการชุมนุมศาลแพ่งวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวสามารถกระทำได้โดยต้องดูเป็นรายกรณีและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีแผนรองรับนอกจากนี้ผู้ชี้แจงได้กล่าวถึงแผนการใช้กำลังซึ่งออกโดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2558 พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิทย์ ผบก.อคฝ.ได้อธิบายถึงอำนาจหน้าที่ของอคฝ.
โดยกล่าวว่าเป็นเพียงหน่วยงานที่สนับสนุนการปฏิบัติงาน การสั่งการหลักจะอยู่ที่ตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรตามพื้นที่ที่มีการชุมนุมและหน่วยงานตำรวจนั้นจะรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในการชุมนุมแต่ละครั้งเริ่มจากการข่าวเพื่อนำมาสู่กรณีวิเคราะห์แผน โดยได้อธิบายถึงกรณีจะนะที่การข่าวได้ให้ข่าวว่าจะมีกลุ่มก่อให้เกิดความรุนแรงร่วมด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐและเพจณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ